สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ ร้านอาหาร ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นฟาร์มอ่ะ มีกระต่าย มีนก แล้วก็ มีตัวเนี้ยอัลปาก้าหรือว่าอะไรสักอย่างตัวใหญ่ๆ แต่มันเก็บไปแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะ ตอนแรกก็นั่งอยู่ข้างนอกอะบรรยากาศมันดีนะ แต่ว่า เหนื่อย ร้อนด้วยตอนนี้ร้อน ก็เลยเข้ามานั่งข้างใน ข้างในมันก็ ไม่มีดนตรีสดแต่ว่า มันก็มีเพลงเบาๆ แล้วก็ มันเป็นห้องแอร์ด้วย ตอนนี้อยู่กับลูกชายจะให้ดู ไม่เห็นหรอกมั้ง ไปละ ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย